ห้องอึ่งแมลงนะ
เอ
อ๋อ
อมาก่อนกู
บรรยากาศยามค่ำๆทุกคนเลยฟ้าวิวดีขนาดเลยฝนตกไหมอืม
ทางอื่นมันก็จะหน้าให้ทางเนาะทางก็ขอใหญ่อืมแล้วก็ป้าหนึ่ง
นับอึ่งก่อนสามโอ้ฟ้าก็ได้อึ่งเลยทุกคนเอ้ยได้อึ่งเลยนี่เห็นป่ะอึ่งตัวนึงนี่อ่าอึ่งโอ้สุดยอดสุดยอดอืมกบทุกคนกบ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 เออมันกบแล้วมันกบแล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่ปอตัวขมเมาอยู่ปอตัวใหญ่เลยอืมตัวตัวใหญ่เลยดิเชอะขมเมาอยู่เลยกูปอมาเจอปลาขอใหญ่ทุกคนเอ้ยนี่ปอตัวมันบีนนะกลางคืนเริ่มบีนนี่เห็นบ่เห็นบ่หือเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่โอ้ปอตัวใหญ่เลยอ๋อตัวบินขึ้นมากลางหน้าพี่มาเห่านี่งงงงเลยไปเลยไปเลยไปสบายดียามค่ำทุกคนตอนนี้เราก็ได้อยู่หน้ามาหน้ามันนี่ฝนตกท่านมืออยู่ตอนนี้ก็ห้าโมงเกือบหกโมงเลยนะเออถ้าฝนตกแห้งเขาได้การอึ่งแล้วก็ยังมือมันนี่นะมาเสียหญ้าสวนมันแล้วก็ไว้สปูมันนั่นเลยทุกคนนะเออมันนี่ฝนตกนะอ๋อตกก็ตกแห้งตัวใดโอ้เออเขาเอารถไถมามันนี่เอาลำมันมาเมื่อวานนี่ก็เอาลำมันมามาแล้วฝนตกทันมืออยู่คุณนะฝนตกแห้งขนาดเลยพูอ๋อตกอืมพอได้ละโอ้กูได้ไปลัดป่าเบิ่งผลแห้งจีน้อยก่อนลัดป่าพายเขานี่มันสิขึ้นมามันสิย้ายวังนะเออเขามันตกแห้งนี่มันสิย้ายเลยป่าโอ้ตอนนี้ฟ้าห้องฮึมๆมาอยู่ได้ทุกคนเลยตกมาแห้งโลด โอ้ตกแห้งเลยทุกคนเลยพูน้ำไหลมาแล้วพู พอกลางเดินกับน้ำไหลแล้วได้กินอึ่งแน่ๆไปแรง โอ้พูดกัน โอ้น้ำอ่างกลางโหยกลางหน้าถือว่า ห้องอึ่งแมลงนะ
เอ
อ๋อ
อก็ก่อนกู
บรรยากาศยามค่ำๆทุกคนเลยฟ้าวิวดีขนาดเลย ฝนตกไหม อืม บรรยากาศ อยู่หายอยู่หน้าป้าคักขนาดเลย ฝนตกตรงนี้กะ ลงกาปุมันทุกคนเลยส่วนลาย ชาวบ้านนะ ป้าวิวธรรมชาติงามขนาดเลย คนสว่างทุกคนเลยผู้มืดครึมๆมาอยู่ผู้ อ๋อ ดูแลแหงไปเลาะเบิ่งป่าก่อนเธอมันบีนนะ ที่ไปบ่
บ่ได้ มันตก ลองที่เจ้าเอาไปเป็น
เราเบิ่งป่าอยู่ภายไปแล้วไป ผู้น้ำอังเลย ถ่ายตะกร้าได้แหละวันอาทิตย์เราสิมาลงกา โอ้ เบิ่งป่าบินอยู่พี่ พายพี่มีบ่ โอ้ลงแล้วลงแล้วโอ้ โอ้ท่านบินคือตะพังช้ำ ลงแล้วทุกคนเลย อืมช่วงนี้ขำมาได้ทุกคนเลย เสียงแมงวางห้องเชี่ยวเชียว อึ้งก็ยังคือไปได้ยินเสียงห้องอยู่ มันละห้องบ่ฝนก็พี่แห้งไปเลยน้ำอ่างกลางหน้าเอาลองแรงๆหนึ่ง โอ้เสียงแมงวางห้องช้ำๆ บรรยากาศยามค่ำๆทุกคนเลย มืดฝนขนาดทางเมืองผากะ ได้เวลาไปหาจับ ขีดจับอึ่งเลยทุกคนเลย ตกสับขำวันนี้นะ ไปติดตามเบิ่มเดียวที่มานบอก มาเขาก็ยังไม่ได้มือ ดีให้มันไหลหนู เออโฉงนี่ก็โมงฉุกนี่ล้นขนาดเลย อึ่งหมูหองเลยทุกคนเลย น้ำก็บหลายไปได้ ตามโหย ตกแห้งอึ่งอ้อตามโหยนี่ ตัวการทุกคนในแง้วงูแง้วเขาว่านี่ ก็สองโห ตัวนี้คือไล่มันตามเบิ่งเลย ตัวนี้คือปีงนี่
ก็เราไม่ได้ไปเปิดบู
มีพิษขนาดเลย คือตะปาด นี่ โอ้ทางฟ้าก็ฮ้องฮึบๆมาอยู่ทุกคนเลย โอ้ตอนนี้ฝนตกใหม่แล้วทุกคนเลย พอตกบ่แห้งบ่ได้ พอดีแต่แข้งเป๊ะ ฝนตกแห้งจะอึ่งคือละอ้อนะ ตัวอันตราย ใช่เลย นี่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  โอ้ เห็นไหม ขึ้นไปเลยทุกคนเลย ขี้เข็บ เออโอ้โอ้ โอ้ฝนตกใหม่โอ้อะไรนี่เออ เดี๋ยวนี้ ไวมาเลย ที่หน้ากับตัวใหญ่ๆเลยได้คือ โอ้โหช้ำกบน้อยเลย หาเยื่องควีด อึ่งบ่ห้องเลยทุกคนเลยน้ำบ่ลาย เอออั้งตามกลางหน้าเอาลองอะไรไปสิวันนี้นะ โอ้ฟ้าก็ห้องได้อึ่งเลยทุกคนเอ้ยได้อึ่งเลยนี่เห็นป่ะอึ่งตัวนึงนี่ อ่าอึ่งโอ้สุดยอดสุดยอด ได้อึ่งแล้ว โอ้อึ่งกำลังออก ได้อึ่งตัวนึงเลยมาเลย กบทุกคนกบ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  กบ เออ มันกบแล้วมันกบแล้ว โอ้ตอนนี้ฝนก็ตกยีมาอยู่เลยทุกคนเลย โอ้ ตอนดึกกบเควดกะอ้อ มันกบตัวหนึ่งมันอึ่งตัวหนึ่งแหละ มันเนาะซ้ำดึกมื้อนี้ โอ้ไปเลยตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่เลย กบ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  ตัวใหญ่เลยนี่ ปลาตัว ขมเมาอยู่ ปลา ตัวใหญ่เลย อืม ตัว ตัวใหญ่เลยดิเชื่อ ขมเมาอยู่เลยกบนะ มาเลยทุกคนเลย ปลากระหองไม้เลย ตัวใหญ่ขนาดเลย อ๋อ มาเจอปลาขอใหญ่ทุกคนเอ้ยนี่ อ๋อตัวมันบินนะ กลางคืนมันบินนี่เห็นบ่เห็นบ่ หูเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ ปลาตัวใหญ่เลย อ๋อตัว บินขึ้นมากลางหน้าพี่ มาเห่านี่งงงงเลย ไปเลยไปเลยไป อึ่งออกอีกแล้วทุกคนเลยอึ่งออกอีกแล้วนี่ โอ้ ได้สองได้สองอึ่งกะ โอ้หมานอึ่งอีกเลย โอ้หมานอึ่งอีกแล้วทุกคนหมานอึ่งอีกแล้วนี่ โอ้ นี่ ปลากบกับหมานอึ่งกับหมานทุกคนเลยปลาคอใหญ่กับหมานมันนี่นะ ทักเลยทักเลย
ได้จะโตอื่นใช่ไหม
เริ่มมาจิกตัวละ
เราได้สี่
ได้สี่ เราได้สาม
แพ้เฮา
เฮ้ยกบได้ตัว
ครบคือไม่ได้
อ่านกบสองปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งเฮา
ซื้อ เอาซื้อไปใช้งาน
กลางหน้าล่ะ
อืม เฮามานกับปูหน้า
อึ่ง อึ่งหากำลังจะออกไปเยื่องไปนั่นมันนี่แหละ ปอตัวนี้ตัวไม่ไข่เลยทุกคนเห็นป่ะไอเหลอยู่เลย อ๋อ อืม อึ่งแม่ไข่ ตัวประมาณสี่ตัวแล้วก็อีกอะ โอ้ อึ่งเมื่อหาก็เยอะออกทุกคนเลย อืม โอ้ฟองเลยทุกคนเลย ตัวได้หลายเตอร์ได้ผู้ ทั้งกบทั้งปลาคอทั้งอึ่ง ฝนก็ตกแห้งมาละเอ้า เขาใช่ไหม โอ้ย หอนปลาคอกระตุกใหญ่หนึ่ง กบกระตุกใหญ่หนึ่ง
มือนี่ก็เลือกกระปูอื้อ ว่าไง
มานับนับอึ่งก่อนทุกคนเลยได้ตัว
ก็เธอก็ชอบมันซะนี่
อึ่งเบิดอยู่ได้นะ
ทางอื่นมันก็ หน้าให้เขาเนาะ ทำกับพ่อใหญ่
อืม
นี่แล้วก็ป้านี่
นับอึ่งก่อน สาม ห้า เจ็ด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สามสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า สาม สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
นี่อันเฮาได้หลายก็เห็นอีก
โตอันนี้ได้ตะเลยสักเจ็ดโตหนึ่ง
จะได้ของเก่านุ่งเสื้อนั่น
สักเจ็ด สักเจ็ดเด้อ สักเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสามสามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหกสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด
สู้
สี่สิบเก้าห้าสิบ
แล้วปัดตรงนี้นี่
ห้าสิบเอ็ด ได้ห้าสิบเอ็ดโต
ไว้ปนนี้บัดนี้
โอ้ ตัวมานอยู่ทุกคนนะ ตัวนี้ก็จะเครื่องคลองเลยมั้ย ทั้งเฟกนี่ทั้งกบแน่ แล้วก็ขึ้นลืมขึ้นจีน่า ตัวนี้อึ้งตัวนี้นะ ได้ห้าสิบปลายโต วันนี้เขาก็สิได้มือและมือนอนตะบานท่านได้กินข้าวแรงอยู่ทุกคนเลย อืมไปมือวันนี้ทุกคนเลย นี่แหละ เมื่อนอนตะเฮินวันนี้นะ ดูก็ได้ลายเติมนะ แมงเมากำลังออก ขาดูอันนั้นเชอบ่อยากกินข้าวจะดู เลาะจับขึ้นเลืองนี่ ก็คือได้หลายขึ้นเลืองก็ออกได้ โอ้ขากลับมือคนหน้าเขานี่เขตของหลายขนาดเลย โอ้ ว่าหองแบบนี้ฉุกใช้ควิดน้อยแบบนี้นะ อืม บิได้โต อ่าดองลงน้ำมาละ ควิดน้อยทุกคนเลย เออควิดน้อยควิดลังค่ำ บ่ได้โตลองลงน้ำหมดไปเลาะมือปะนี่ เลาะมือทุกคนเลย ดึกเลยตอนนี้กะเก้าโมงกว่าๆนี่แหละ เออ มาเธอเลยทุกคนเลย ต้มอึ่งกินบ่
เห็นคือเรื่องต้มบ่
เยอะข้าวป่ะจ๊ะ
อดอ่ะ
เมื่อเช้ายังต้มเนาะ
อืม เอาไปกินไปกิน
โอ้ ถือได้หลายทุกคนเลย
ลูกตาตัวนี้
ห้าสิบปลายตัว ปลาคอใหญ่ก็ได้นะนี่
อันนี้คือตานะ
ลูกตานี่ก็มีวะ
ตัวนี้เอาถัง
นี่กบก็ตกใหญ่หนึ่ง กบก็สองตัวทุกคนเลย อืม อืม ตัวนี้ควิดควิดเหลืองควิดจีน่านี่ กระปาดเนี่ย โอ้กระปาดนี่ใครชนิดแล้วนี่น่ะโคมเดียวละ
มัดเอวไหม
มาไหม
บอ
อืมตอนนี้กะมาเอาทื่นแล้วกะได้พักผ่อนกันทุกคนเลยนอนมื้อเช้าจัง ต้ม ตอนนี้มันก็ดึกเลยสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงแล้วนะ เราได้นอนก่อนมื้อเช้ายังต้มอึ่งกิน นะมื้อเช้าเจอเดี๋ยวไหม สบายดียามเช้าๆทุกคน ตื่นเช้ามากะฝนก็ยังปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่ตกมาเลย เมื่อคืนนี่ก็จับอึ่งก็ถือว่าได้ ห้าสิบปลายโตกบก็ได้สองโตทุกคนเลย ปลาอีกเมื่อคืนนี้นะ ตื่นมาเช้ามากะเฮาก็สิได้ต้มอึ่ง กินข้าวแล้วก็สิไปหาปูมันมื้อนี้ทุกคนเลย จ้างคน ได้จักคนมื้อนี้นะ
ดีได้
มีได้จักคน
ไม่ได้สักคน
เออว่าหาคนไปซอยปูมัน
ลูกเขาจะดีกว่าไปอันนั้นตอนนี้
อืมไปหาคนไม่ได้ก็เฮาสิปูเอง ปูซ้ำมันนั่นแหละทุกคนเลยปูอยู่หน้านี่ส่วนหลายก็เขาเจ้าก็ลง กาลูกบุงไปหาคนก็เขาเจ้าก็มีวางนะ เอาได้ปูเอาเองพอดี ประมาณสองสามมื้อกันแล้วเนาะตามเบิ่งนะ หาเฮ็ดอยู่ให้กินหาต้มอึ่งทุกคนเลยปีนี้หาก็ได้กิน เธอนี่แหละเธอแรกเลยอึ่งนะ เห็นเขาเจ้าจะได้กินลายเธอแหละเขาพบานดองเขาพาดแอดเห็นเขาต้มลายเธอแหละเขาบ่ไก่หมานเขาไปไปทางอัน กระโชกกระแสนที่เขาจะไปนะ ต้มอึ่งก่อน เชื่ออึ่งเม็ดไปมั้ยล่ะ อืม ของนี่ขวีดแต่ของนี่เจอขวีดไป
โอ้ ยชอบ
อืมขังไว้ก็ชอบพี่ไปเลย
แต่ตัวแห้งก็ได้เลย
ไป เออไว้นี่มันอันนั้น มันหอมมาไว้พี่มันกว้างเลย ต้มอึ่งเสียเบอร์มะขามทุกคนเลย เบอร์มะขามอ่อน
เชื่อค่ะ
ล้างต้ม ต้มสมอกระทะมันนี่นะสุกไวเลย ต้มสมอกระทะมันนี่ ต้มน้ำฟดยังเอาอึ่งลง หม้อฟดแล้วอึ่งลงวะ
อืมไม่ล้างอะไร โดนหรือเปล่า
ตามมือมะขามลงไป
อืม
ในปลาตัว มันเปื่อยก็จะปรุงทุกคนเลย เปื่อยเลยทุกคนเลยปรุงกินข้าวก่อน วันนี้เผาจะไปปูมันนะ โอ้มันนี่มืดฝนครึมๆไม่เลยทุกคนเลยมันนี่ชุกชายโต๊ะแห้งอยู่ฝนนะ โอ้มืดมาเลย ฝนตกแห้งอึ่งได้กินอึ่งนี่แรงนะ อยู่หน้าเขาก็อ้อแต่มันมีห้องเมื่อคืนนี้แต่น้ำมีหลายไปเลย ใส่บางนาว ตักแกงก่อนทุกคนเลย ตักต้มอึ่ง ปอด
ช้าป่ะต้มแก้ว
ต้มยำแจ่วเราได้
ต้มแก้วป่ะ
ต้มยำแจ่วแซ่บดี มามาทุกคนปันข้าวเช้าเดี๋ยวมานี่ ว่ามืดฝนทุกคนเลย ทางเบื้องฟ้ากันอยู่ในหื่นกันจะมืดแน่มันนี่นะ เกี่ยวตามแล้วนะ
เฮ้อ เย็น
มามาทุกคน มือเลย
ท่านชู
เที่ยวแรกเที่ยวแห่หมานอือจะมืออยู่ ปาด
มาดูแม่กินข้าวดู
ปาด อย่าหอน
มันจะทุกคนทุกคน
ตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วทุกคนเลย มื้อนี้ไปหาปลูกมันก่อน การอึ่งเมื่อคืนนี่ก็ถือว่าได้พอได้กิน ต้มอึ่งตื่นเช้ามาต้มอึ่งจำแจ่ว สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงในคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบใจที่ติดตามและรับชม